ผมเฮ็ดได้หกอันพี่น้อง เดี๋ยวเราไปใส่กันครับ นี่ครับ สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่าครับ กับคนผู้น้อยเกือบ 100 โล คนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดคือเก่าครับผม เดี๋ยวพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดแนวไปดักปูพี่น้อง จากวัสดุที่ว่าเฮาบ่ได้เศษเหลือจากการใช้งานครับผม เพราะว่าตะกร้าที่ผมได้มาจากการแถม <laughs> เขาเจ้าแถมมากับตะกร้า แถมซื้อผงมาแล้วก็เจ้าก็แถมผงนี่ครับ ผมสิเฮ็ด ว่าสิเฮ็ดแนวไปดักปูพี่น้อง มีตะกร้าสองอันเนาะ ใส่ตะกร้าสองอันครับ ใส่ตะกร้าสองอันแล้วก็ขวดน้ำเป๊ปซี่ น้ำโค้กน้อยนะครับ ขวดน้อยครับผม นะครับ แล้วก็สายรัดเมจิก นี่ครับ อุปกรณ์การเฮ็ดมันคัตเตอร์ครับผม แล้วก็มีตะไคร้ อันล้วนใส่กันเลยพี่น้อง ขั้นแรกก็คือเราต้องเอาคัตเตอร์ตัดขวดตัวนี้ออก ตัดคอขวดก่อนครับผม นี่ครับ ตัดคอขวดตัวนี้แหลมๆ ให้มันขาดออกก่อนครับ นี่พี่น้อง ตัดคอขวดนี่ออกก่อนครับพี่น้อง ขั้นตอนแรก นี่เลย แล้วก็เราสิมาหนีบเฉียงพี่น้อง นี่ครับ นะครับ ตัวนี้เขาก็ตัดมาฮอดหม่องนี้เนาะพี่น้อง หม่องคอหม่องนี้มันนี่ เนี่ย มันสิมีหม่องนี้อยู่นี่ เขาตัดมาฮอดซื่อนี่พอดี คอขวดมัน จะฮอดมันเป็นเงาคอขวดพอดีครับ นะครับ แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้พี่น้อง นะครับ มันเป็นแบบนี้เลย ไกรมาตัดนี่เลยครับ นี่ครับ ตัดออกให้มันเหลือประมาณนี้พี่น้อง นี่ครับ ใช้ไม้ขีดขีดไว้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ใส่คัตเตอร์ตัดเลยพี่น้อง ใส่คัตเตอร์ตัดเลย นี่ครับ ใส่คัตเตอร์ตัดให้เป็นฮูสิเลย แล้วเราก็ใส่ตัวนี้ครับ เสียบเข้าไปในนี้เลย นี่ครับ ประมาณนี้ เนี่ยพี่น้อง ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะไปเจาะฮูนี่แป๊บนึง นี่เขาก็ใส่ เอาใส่ไฟลนเจาะเนาะพี่น้อง เอาหยังเจาะไกลเนาะ เจาะสี่รูครับผม แล้วผมก็สิมาใส่นี่ เอามาใส่นี่เลยครับ ใส่นี่เลย แล้วก็ใส่สายแฟ้มตัวนี้รัดครับ นะครับ แล้วเราก็ใส่สายแฟ้มตัวนี้ครับ รัดเข้าตรงนี้ก่อนพี่น้อง รัดเข้าตัวนี้ครับ สอดเข้าในฮู จะใส่ละ ผมเอานั่นหยิบออกก็ได้นะพี่น้อง เอาเป็น อันนี้ผมสิคร้านหยิบแหม ตัวนี้เลย รูด ใส่รัดรูดเอาเลย นี่ครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ใช้กรรไกรตัดพวกสายรัดนี่ออก นี่ เอาฝามาปิดแบบนี้เลยครับ ตัวนี้เขาก็สิใส่คัตเตอร์กรีด เพื่อเขาสิเปิดหม่องเป็นปากให้ปูเข้าปูออกครับ นี่ครับ นี่เลย กรีดจังซี่เลย นะครับ น้ำเทปูออก แล้วเขาก็มาประกบกันแบบนี้เลยครับผม ประกบกันแล้วก็ใส่สายเชือกตัวนี้เลย ใส่เชือกตัวนี้รัดเลยครับ นี่ เบิ่งไปก่อน และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วิธีการทำมันพี่น้อง ง่ายๆครับผม ถ้าผู้ใดมีตะกร้าเศษเหลือใช้เนาะ ถ้าซื้อคนกันละ 20 บาทครับ แต่ว่านี่ผมบ่ได้ซื้อเนาะ นะครับ นี่ครับ เฮาก็ใส่ง่าตัวนี้ เอาขวดโค้กขวดน้อยครับ มาตัดเฮ็ดง่ามันนะครับ แล้วก็แค่เฮาก็เจาะรูตรงนี้ แล้วก็เอานี่ไปประกบกัน แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว เฮาก็มาเจาะรูตรงที่ว่าสิเอาปูออก เปิดฝาเอาปูออก เอาเหยื่อใส่ในนี้ครับ นะครับ เฮาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ทั้งเบิดผมเฮ็ดได้หกอันพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปใส่กันครับ ดักปูคือเก่าพี่น้อง เฮามาเบิ่งสูตรเหยื่อมื้อนี้ผมเอาปลามาเลยพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งสูตรเหยื่อมันมีหยังแหน่ครับผม เขาเอิ้นปลา นี่แหละครับ สูตรมันพี่น้อง มีข้าวเจ้า แล้วก็นมสด เอ้ย นมโรงเรียนนี่แหละพี่น้อง เป็นนมจืดพี่น้อง แล้วก็ปลา นี่ครับ ปลาเฮา ปลาทะเลพี่น้อง ปลาเขาเอิ้นปลาอีแปง อีแปงอีหยังนี่แหละ ตัวน้อยผมก็บ่ค่อยรู้จักปลาเลย นี่ครับ เขาเจ้าขายโลละ 20 บาทพี่น้อง นี่ผมซื้อมาโลหนึ่ง นี่ครับ ผมก็สิมาทำการฟักก่อนพี่น้อง นี่ครับ ฟัก มันสิฟักให้มันบ่ต้องละเอียดคักก็ได้พี่น้อง เพราะให้มัน เฮาคั่นใส่กับอันนี้ได้เนาะ เพราะเฮาคั่นใส่กับไอ้พวก เอา นี่ครับ เฮาหลังจากที่เฮาฟักปลาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เป็นชิ้นส่ำนี้ เทข้าวลงเลย นี่ครับ เอาข้าวลงเลยครับผม เทข้าวลงเลย แล้วปาดนม ปาดนมบีบใส่เลย นี่ครับพี่น้อง ยมใส่เลยครับพี่น้อง พอ พอ มันสิเละโพด นี่ครับ คั้นเลยบัดนี้ นี่ยมใส่เรียบร้อย คั้นให้มันเข้ากันเหนียวๆ เลยพี่น้อง นี่ครับ คั้นให้เข้ากันเหนียวๆ แบบนี้เลยพี่น้อง นี่ครับ ประมาณนี้พี่น้อง นี่ครับ ครับพี่น้อง หลังจากที่เฮาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่เฮาสิมาใส่กันครับ ผมมาเฮ็ดหกอันครับ ดักอีปูด้วยตะกร้านะพี่น้อง ตะกร้านี่ก็เฮ็ดมาจากอยู่ร้านนะพี่น้อง ร้านข้าวมันไก่เขาเจ้าแถมมาครับ ตะกร้านะ บ่ได้ซื้อเนาะ นี่ครับ ตะกร้า นี่ง่ามันหม่องเข้าครับ ที่เฮาเฮ็ดกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเฮามาใส่กันเลยพี่น้อง อันนี้ก็เอาเหยื่อก็สิเอาใส่หม่องนี้เลยพี่น้อง เพราะว่าผมปาดหม่องนี้ไว้นะ จากที่เฮาฟักเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ปลา นี่ครับ เฮาก็สิมาปั้นเลยพี่น้อง นี่ครับ ปลากับข้าวกับนมสดที่เฮาเฮ็ดไว้ เดี๋ยวปั้นแล้วผมก็สิ นี่ครับ เอาถิ่มใส่ในนี่เลยพี่น้อง นี่ครับ วางไว้ในนี่เลยครับ ไอ้เบิ่ง เอาลงไปในน้ำเลยพี่น้องบัดนี้ ใส่ ไปข้างในครับ นี่ครับ เฮาต้องยามเวลาใส่ เฮาบ่ต้องเอาลงมิดเด้อพี่น้อง ต้องไว้ส่ำนั้นพี่น้อง ไป เหลืออยู่ห้าหลังครับ อีกห้าหลัง นี่ละ อีกห้าหลัง ไป ต้องได้ตุ้มไม้เฮาพร้อม ตุ้ม <laughs> ตะกร้าเฮาพร้อมครับผม มาลอง ทุกอย่างมีแต่อย่างใหม่ๆ เลย เอา นี่แหละพี่น้อง อีกหมายหนึ่งเฮาใส่นี่ละ วางไว้นี่เลย นี่ครับ ตั้งไว้ ตั้งฟังนี่เลย มาเป็นไงกันหน่อย เนี่ย ง่ายอยู่ทางไหนอ่ะ นี่ครับ อยู่นี่ อยู่นี่ ไป ย่างหาหม่องใส่กันพี่น้อง น้ำตื้นๆ อยู่ ปั้นข้าวเฮา ใส่นมพี่น้อง นี่กันพี่น้อง น้ำมันลึก น้ำลึกไหลบ่ดีเด้อ เดี๋ยวเฮาใส่เงี้ยก่อนครับ อันสุดท้ายแล้วพี่น้อง โอ้ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ได้เบิดแล้วหกหลังครับ พอดีก็เลยเอาถิ่มไว้ก็บ่มีแนวใส่ ผมก็เลยลองเอามาดัก เฮ็ดแนวดักปูลองเบิ่งครับ ผมสิกลับแล้วบัดนี้พี่น้อง จั่งใดก็เฮาจั่งมาเจอกันมื้อเช้าพี่น้อง มาลุ้นยามนำกันครับ มื้อเช้าว่าสิได้หรือบ่ได้ ปูมันสิเข้าหรือบ่เข้า ดีครับ สวัสดีตอนเช้าพี่น้อง เจอกันยามเช้าแล้วพี่น้อง บรรยากาศกำลังหมอกลง กำลังสิเริ่ม ไป ยามกันครับ ว่าสิเป็นจั่งใด สิเข้าหรือบ่เข้าปู ดักปูไว้หกหลังพี่น้อง ดักไว้หกหลังนะครับ มาลุ้นกันหลังแรกอยู่ใกล้ๆ นี่มันสิมีปูบ่ นี่ ลงไปยามกันพี่น้อง โอ้ น้ำมันลงตัวนี้ มีปูบ่ โอ้ เข้าอยู่ครับพี่น้องนี่ เข้าอยู่ สี่ห้าตัวอยู่ เอา หลังแรกได้แล้ว สี่ห้าตัว เดี๋ยวเราจึงไปเทครับ นี่ครับ เข้าอยู่ครับนี่ สี่ห้าตัว บ่เข้าหลายปานใด เพราะว่ามันก็อยู่กับปูเนาะ บางเทื่อปูมันก็ หม่องปูหลายก็สิเข้าหลาย หม่องปูน้อยก็เข้าน้อย เอา ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ เหยื่อสูตรนี่ นี่เด้ นี่เด้ โอ้โห ปูบ่ โอ้ ตัวใหญ่ เข้าปูเดียว โอ้ ปูบ่ค่อยหลายพี่น้อง ทางนี้เข้าตัว น้ำขึ้นนะ โอ้ย ทางนี้บ่เข้าจักตัว บ่เข้าจักตัวเลยครับพี่น้อง หลังได้เอาแนวมาเทครับ อย่าให้น้อง ตัวนั้นนะ นี่ครับ ซ้อนใส่หลังเดียวเลย หกเจ็ดตัวแล้ว เอาซ้อนใส่หลังเดียวก่อนพี่น้อง เพราะว่าผมบ่ได้เอาแนวมาใส่ ผมเทใส่หลังเดียว ไปเหลืออยู่สามหลังพี่น้อง นี่สามหลังครับ จะได้เบิ่งดู โอ้ มีซีรีบ่มีปูจักโตพี่น้อง เดี๋ยวปลาลอยลองเลย มีปูจักโตไหม ตาย ตาย <coughs> มาผิดทางเลยบ่ หลังนี้ด้วยพี่น้อง โอ้ หลังนี้เป็นตามี เออ หลังนี้เข้าหลายพี่น้อง เอ้า หนึ่ง สอง สาม โอ้ สามตัวใหญ่ๆ นี่สามตัวบักใหญ่ครับเนี่ย สี่ตัว หลังนี้เข้าสี่ตัว นี่ครับ สี่ตัวพี่น้องหลังนี้ สี่ตัว เอา นี่อีกหลังหนึ่งพี่น้อง อีกหลังหนึ่ง อีกหลังหนึ่ง โอ้ น้ำขึ้นปะ น้ำขึ้น น้ำขึ้น เนี่ย หลังนี้ตั้งกดโตดอยู่ ใส่ในไหนานะ นาเขาเลย นั่น มีปูบ่ แต่มีปูอยู่ได้นี่ เออ เรียบร้อย บ่มีจักตัวเลยหลัง โอ้ พี่น้องมาผิดฮ่อมละ ฮ่อมมีปู ปูบ่หลายครับ ปูบ่หลายพี่น้อง แล้วก็เข้าเด้อพี่น้อง มันไปเฮ็ดดักเบิ่งพี่น้อง สูตรนี้ก็เข้าคือกันครับ สูตรเนี่ย สูตรนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่เด้ เพราะว่ามันเข้าอยู่ ถ้ามันมีปูนะ อันนี้มันปูบ่มีครับ เข้าเลย เข้าสามหลัง นี่ครับพี่น้อง เฮ็ดเฮาก็เฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้อง นี่ครับ ฮูเข้ามันครับ นี่ครับ ฮูเข้ามัน ถือว่าใช้ได้เลยครับพี่น้อง ลองเอาไปเฮ็ดใส่เบิ่งครับ ดักปูนาบ้านเฮา นี่ครับ เข้าแน่นอนครับผม เนี่ยก็ตามสูตรที่เฮานี่กันบอก เดี๋ยวผมจะเทใส่กัน เพราะว่าผมบ่ได้เอา ลืมเอาแนวใส่มา เดี๋ยว โอ้ เทใส่กันก่อน เข้าสามหลังพี่น้อง เข้าสามหลังครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เอาไปใส่เบิ่งพี่น้อง รับรองว่าเข้าแน่นอนครับพี่น้อง นี่ครับ มันก็อยู่กับว่า ไอ้หมายเฮาที่เฮาไปใส่น่ะพี่น้อง ถ้าปูหลายก็เข้านะครับ ปู อันนี้เหยื่อฟักปลานะครับ ใส่กับนมสดแล้วก็ไอ้คั่นใส่ข้าวเจ้าครับ ฟักมุนๆ แล้วก็คั่นใส่ข้าวเจ้ากับนมสดครับ นี่ครับ สูตรดักปูพี่น้อง เอาไปดักเบิ่งพี่น้อง เข้าคือเก่านะครับ ตะกร้านี่เขาก็ ผมก็บ่ได้ซื้อเนาะ แต่ว่าไอ้เขาแถมมานำฟ้าไทยไหมพี่น้อง นะครับ นี่ อันนี้เขาก็เอาขวดตัดเฮ็ดคือจั่งเฮาเฮ็ดบอกไปแหละพี่น้อง ตามคลิปเฮา นี่ครับ เอาไปดักครับ รับรองว่าเข้าแน่นอนพี่น้อง นี่ครับ ปูนาขาเจ นี่ได้ แต่ได้อยู่เกือบ 20 โตพี่น้อง <laughs> แต่ว่าสองมันเข้าแค่สามหลัง สามหลังหนึ่งมันบ่เข้า เพราะว่ามันบ่มีปูพี่น้อง ปูบ่หลายครับ มีแต่ปลาพุ่น บ่อนบวบวบวบอยู่ นะครับ เข้าแน่นอนครับผม นี่พี่น้องเห็นปะ ปูนาขาเจ นะครับ ครับ เข้าพี่น้อง นะครับ ลองไปดักเบิ่งพี่น้อง เข้าแน่นอนครับผม นี่ครับ เข้าแน่นอนครับ นี่ เข้าแน่นอนครับผม เอา ครับพี่น้อง EP นี้ก็เอานำสิ่งที่ดีๆ มาบอกพี่น้อง ถ้าเฮาซื้อเขาก็ประมาณ 20 บาทพี่น้อง หรือ 10 บาทนะครับ เป็นบางหม่องแล้วแต่นะครับ แต่ว่าอันนี้บ่ได้ซื้อพี่น้อง อันนี้เขาเจ้าแถมมานำฟ้าไทย พอดีผมเฮ็ดร้านอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยเขาเจ้าแถมมานะครับ ติดมากับผงไทยน่ะพี่น้อง เขาเจ้าแถมมาก็หลายพี่น้อง เป็น 10 30 อันพุ้นล่ะ ผมเลยว่าบ่มีแนวเฮ็ด ผมก็เลยหา เดี๋ยวผมสิเอาไปดักกบนำมันที่เข้าบ่ อันนี้ผมเอามาดักปูก็ถือว่าใช้ได้เลยพี่น้อง นี่ครับ เอามาหกหลังพี่น้อง เอาไปดักปูก็ถือว่าโอเคเลย เข้าคือเก่าครับ นี่ครับ ดักอีปูได้ครับผม เข้าครับผม แน่นอนครับ เข้า เหยื่อมันก็สูตรเหยื่อมันก็คือปลา ฟักปลามุนๆ พี่น้อง แล้วก็ใส่ข้าวเจ้า แล้วก็นมข้นนะ คั่นใส่กันให้ ปั้นใส่กันให้มันเหนียวๆ พี่น้อง ถ้าได้ข้าวเหนียวก็ได้ครับ เอาข้าวเหนียวเนาะ นี่ครับ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ซับสไครบ์ กระดิ่งใกล้กันคือเก่าครับผม นะครับ ดักปูนานะครับ คลิปนี้เฮา นะครับ โตมันมีแต่รุ่นพี่เลยพี่น้อง โตมัน นี่ครับ มีแต่รุ่นนี้เลยโตมัน นั่นแต่ว่าเห็นมีตัวใหญ่ แต่ว่ามันก็บ่ได้หลายตัวนะครับ มีแต่บักใหญ่ แต่ว่าบ่ได้หลายตัว นี่ครับ แน่นอนเลยครับ เข้าแน่นอนครับพี่น้อง นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจกันคือเก่า อย่าลืมกดแชร์นะพี่น้อง แชร์ให้นำนี่เด้อครับผม ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตาม และขอบพระคุณมากๆ ครับผม รักกันไปยาวๆ ขอบคุณมากครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคเหนือ ภาคใต้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศต่างแดนนะครับ แล้วก็ทั้งฝั่งน้องฝั่งลาวนำ ขอบพระคุณหลายๆ ขอบใจหลายๆ ครับ ที่เข้ามาติดตามคลิปกันนะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำสาระดีๆ <laughs> หรือว่านำสิ่งดีๆ ครับพี่น้อง เศษวัสดุที่เฮาบ่ได้ใช้แล้วนะครับ เฮาเก็บมาเฮ็ดแนวดักได้นะครับเนาะ หรือว่าพี่น้องบางคนก็อาจสิมีแล้วเอาไว้จะใส่พวกซ้อนพวกหยังซี้ก็บ่เป็นหยังครับผม แต่ว่าหันถ้ามันเหลือนะครับ ถ้ามันเหลือหรือว่าเฮามีเหลือ หรือเฮาเก็บได้อีหยังซี้นะครับ เอาสามารถมีตะกร้าแค่อันเดียว แค่ตะกร้าสองอันเอามาประกบกัน แล้วก็เอาขวดมาตัดใส่แบบนี้พี่น้อง ก็ไปหาดักได้ครับ ดักปูเนี่ย อาจสิไปดักกบนำพี่น้อง ก็อาจสิเข้าตามเบิ่งกันใหม่ EP หน้าว่าเฮาสิไปทางใด ดักหม่องใด หมายใดเนาะพี่น้องเนาะ คลิปพยายามสิไปหาดักมาให้พี่น้องเบิ่งทุกอย่างนะครับ สิ่งใดที่เฮาเบิ่งแล้ว เฮาว่ามาเฮาไปเฮ็ดแล้วมันได้ผลนะพี่น้อง ก็สิพยายามเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ แล้วก็ฝาก FC ไว้คือเก่าครับ ทางช่องเฮา ขอบคุณมากๆ ครับผม แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับ เจอกันใหม่ EP หน้าพี่น้อง ว่าเฮาสิไปทางใด เจอกันใหม่ครับ